สวัสดีค่ะ เจี๊ยบก็พาเพื่อนๆพี่ๆมาเก็บ ผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวนะคะ นี่นะคะ ได้พอแบบ ใส่แกงเลยนะคะ ผักชีลาวนะคะ เก็บผักชีลาวกันค่ะ นี่นะคะ มาเจอผักชีลาว มีหอมมากเลยนะคะ มีเม็ดด้วย เดี๋ยวเจี๊ยบจะเก็บเม็ดไปปลูกด้วยนะคะ เม็ดมัน เก็บมัน ขอเก็บก่อนนะคะ ขอเก็บก่อน อืม นี่นะคะ ผักชีลาว ผักชีลาวนะคะ ไปค่ะ